สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเล่นเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด บนเครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI หรือว่าเกม eFootball นั่นเองนะครับ โดยเครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI รุ่นใหม่ๆที่ใช้ในส่วนตัว App Gallery ในการดาวน์โหลดแอปโหลดเกมนะครับ จะไม่มีบริการ Google Service ดังนั้นก็จะไม่สามารถเล่นเกมหลายๆเกมที่ต้อง sync กับตัว Google Play Game ได้นะครับ โดยตัวเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เช่นกันนะครับ แต่ก็มีพี่ที่รู้จักผมนะครับไปหาวิธีมานะครับจนสามารถที่จะเล่นเกมตัวนี้ได้ก็เลยมาแชร์ผมนะครับ แล้วแกก็ทำคลิปสอนไว้ด้วยนะครับในช่องของแกนะครับ ช่องชื่อว่ากูรู้กูเรียนมานะครับ ถ้ายังไงก็ไปกดติดตามหรือว่ากด subscribe ไว้ได้นะครับ ก็มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการตั้งค่าการใช้งานตัวเครื่อง HUAWEI เยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการกันครับว่าจะทำยังไงที่สามารถเล่นเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด ได้บนเครื่อง AG Phone นะครับ ให้เราเข้าไปที่เบราว์เซอร์ก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากนั้นแตะไปที่ Google นะครับ แล้วก็แตะช่องค้นหาตัวนี้นะครับ ให้พิมพ์ไปว่า เอ พี เค Pure พอพิมพ์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะดาวน์โหลดแอป เอ พี เค Pure มาติดตั้งบนตัวเครื่องก็ได้นะครับ แต่ผมจะเข้าผ่านตัว .com เขาเลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จให้เราแตะที่ตัวแว่นขยายตัวนี้นะครับ หรือช่องค้นหานะฮะ แล้วก็พิมพ์ไปในช่องนี้นะครับว่า เอ็กซ์ เอ พี เค พอพิมพ์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะค้นหาแอปให้นะครับ โดยเราติดตั้งแอปตัวนี้ครับ ติดตั้งลงไปนะครับ แล้วกดดาวน์โหลด แล้วมันจะเด้งดาวน์โหลดตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วกดดาวน์โหลดเลย แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อเขาดาวน์โหลดเสร็จเขาก็จะเด้งติดตั้งให้เราเลยนะครับ ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่มาก ตัว เอ็กซ์ เอ พี เค Installer ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวช่วยติดตั้งนามสกุล เอ็กซ์ เอ พี เค ซึ่งสมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะมองไม่เห็นหรือว่ามันจะไม่รู้จักนามสกุลตัวนี้ เวลาเราไม่ช่วยไม่ใช้ตัวช่วยติดตั้งตัวนี้จะไม่สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันที่เป็น .xapk ได้นะครับ กดติดตั้งลงไปเลยนะครับ พอกดติดตั้งเสร็จแล้วให้ back กลับมานะครับ หลังจากนั้นพิมพ์ที่ช่องค้นหาอีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่คราวนี้เราเปลี่ยนนะครับจากในส่วนของตัว เอ็กซ์ เอ พี เค ให้พิมพ์คำว่า Virtual Android นะครับ V I R T U A L แล้วก็เว้นวรรคตามด้วย Android พอพิมพ์เสร็จนะครับ ก็กดค้นหาเลย พอกดค้นหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเจอโปรแกรมตัว Virtual Android ตัวนี้ขึ้นมานะครับ หลักการทำงานของ Virtual Android จะคล้ายๆจะจะคล้ายๆกับ วี เอ็ม โอ เอส นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวจำลองระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลย ขนาดไฟล์ตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบหก เมกนะครับ ค่อนข้างที่ใหญ่ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยดาวน์โหลดไว้ก่อนที่จะทำคลิปนี้นะครับ คราวนี้นะครับ ถ้าเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราไปที่ในส่วนของตัว เอ็กซ์ เอ พี เค Installer เลยนะครับ แตะเข้าไปนะครับ กดอนุญาต นี่ครับ เจ้าตัว เอ็กซ์ เอ พี เค Installer เขาจะไปค้นหาไฟล์ เอ พี เค ให้นะครับ ก็จะเจอเจ้าตัว Virtual Android ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ขนาดไฟล์เกือบ หกร้อย เมกนะครับ เราก็กด install เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาจะแตกไฟล์และติดตั้งให้เรานะครับ กดอนุญาตกดติดตั้งตามปกติเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะได้ตัว Virtual Android บนตัวเครื่องของเรานะครับ เราก็เปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นกดอนุญาตนะครับ แล้วก็กดเริ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ หลักการทำงานก็คล้ายๆกับเจ้าตัว วี เอ็ม โอ เอส นั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะลื่นกว่า เวลามาเล่นเกมบนตัวจำลองระบบตัวนี้ครับ ก็จะไม่หน่วงมากนั่นเองครับ เท่าที่ผมลองมานะครับ แล้วก็มีคนแนะนำมาหรือว่าคนแนะนำคนที่เขาใช้งานมานะครับ คราวนี้นะครับพอมันบูตเข้าสู่ในส่วนของตัวหน้าที่เป็น ตัวจำลองระบบ Android นะครับ คราวนี้เราจะดูแอปทั้งหมดดูยังไง เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ผมจะสอนให้นะครับอ่ะพอมันเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าจะดูแอปทั้งหมดให้แตะลูกศรตัวนี้ปัดขึ้นมา ครับ ก็จะเจอแอปทั้งหมดในตัวเครื่อง ตัวนี้ก็มีไม่กี่แอปนะครับ ก็จะมีตัว Play Game Play Store คราวนี้เราก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ย เมื่อเราเพิ่งบูตเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับ เรากดเข้าไปที่ Play Store กดลงชื่อเนี่ย มันจะลงชื่อไม่ได้ บางทีมันเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ไม่สำเร็จ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าจริงๆเห็นไหมครับ ด้านบนเนี่ยแอปเขากำลังอัปเดตอยู่นะครับ เดี๋ยวผมรอให้แอปเขาอัปเดตเสร็จเรียบร้อย ผมถึงจะกดเข้าไปลงชื่อให้ เห็นไหมครับ เขากำลังดาวน์โหลดเจ้าตัว Google Play พอดาวน์โหลดเสร็จก็จะติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จเดี๋ยวผมค่อยกดลงชื่อนะครับ กดลงชื่อก็ใช้บัญชี Gmail ที่เรามีอยู่ได้เลยนะครับ บางคนถามว่ามาเล่นผ่านตัวนี้จะปลอดภัยไหม มันจะมีความเสี่ยงนู่นนี่นั่นไหม หรือว่าจะมีผลต่อระบบ HMS ในตัวเครื่องหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวจำลองระบบ เราต้องเปิดผ่านแอปพลิเคชัน Virtual Android เข้ามานะครับ เราถึงจะใช้งาน Play Store ได้นะครับ จะไม่เหมือนกับการลง จี เอ็ม เอส ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะแตกต่างกัน ต้องแยกให้ถูกนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเมื่อเราเข้ามาในนี้ เราใช้ระบบการชำระเงินของ Play Store เนี่ยเขาก็จะมีระบบ Protect ของเขาอีกนะครับ หรือว่าเพื่อความปลอดภัยเราก็ใช้เจ้าตัวหักผ่าน True Wallet หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ เพราะพวกนี้มันมีวงเงินจำกัดนะครับ ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูนะครับ กดลงชื่อเลย แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะเข้าหน้าลงชื่อตัว Gmail ให้เรานะครับ ตอนนี้เขากำลังอัปเดตอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าอัปเดตอะไรนะครับ ผมลองพิมพ์เข้าไปนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นภาษาจีนแบบนี้นะครับ ให้เรา แตะในส่วนของตัว แตะตัวนี้ นะครับเขาจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พอเป็นภาษาอังกฤษเสร็จเรียบร้อยเราค่อยเปลี่ยนเป็นในส่วนของตัวคีย์บอร์ดอื่นๆนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเข้าหน้า Play Store ให้เรานะครับ เราก็พิมพ์ค้นหาไปเลยนะครับว่าตัว พี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะก่อนพิมพ์ พี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด ผมเปลี่ยนคีย์บอร์ดก่อนดีกว่า ผมใช้เจ้าตัว Gboard นะครับ เข้าไปนะฮะ แล้วกดติดตั้งเลย อ่าระหว่างรอมันดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเพิ่มเติมให้นะครับ เจ้าตัวปุ่มลอยตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็กดมาที่เดสก์ท็อปก็คือหน้าหลักได้นะครับ ในหน้าหลักตัวนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้ปุ่มเสมือนหรือปุ่มสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมขึ้นมา ให้เราแตะตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อย ให้เปิดตรงคำว่าคีย์เสมือนตรงนี้ แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเปิด พอกดเปิดเสร็จเขาจะบอกให้เริ่ม เขาเริ่มใช้งานเลยไหม โดยเริ่มใช้งานเนี่ยเขาจะทำการปิดแอป แล้วก็เปิดใหม่ให้เราอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับ เขาจะปิดแอปออกไป แล้วก็รันให้เราใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันจะมีปุ่มเสมือนขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าในส่วนของตัวแอปที่เราดาวน์โหลด มันดาวน์โหลดเสร็จยังนะครับ เขากำลังดาวน์โหลดเจ้าตัว Gboard อยู่นะฮะ เมื่อกี้มันน่าจะอัปเดตในส่วนของตัวพวกบริการ Google Play ในตัวเครื่องนะครับ มันก็เลยช้า โอเคนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วทำอย่างไรนะครับ นี่ Gboard นะครับ แล้วก็แตะไปที่ตัว Gboard นะครับหนึ่งครั้ง พอแตะเข้าไปนะครับ ก็กดเปิดใช้งานการตั้งค่านะครับ แล้วก็มาเลือกเปิดการทำงาน กดตกลง กดอีกครั้งหนึ่ง กดเลือกเป็นคีย์บอร์ดหลักเสร็จสิ้นเท่านี้เองนะครับ ก็ใช้เจ้าตัว Gboard ได้แล้วนะครับ คราวนี้ในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Play Store เราจะดึงมาหน้าจอหลักได้ไหม กดค้างไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ลากมาที่หน้าจอหลักได้ มาจัดเรียงที่หน้าจอหลักแบบนี้ได้นะครับ จะไม่ต้องเข้าไป Play Game เราจะดึงมาก็ดึงได้นะครับ หรือว่าในส่วนของตัว Gboard หรืออะไรก็สามารถที่จะปรับแก้ไขได้ คราวนี้เรามาลองดูเจ้าตัว PES สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะเจอไหมนะครับ เราก็แตะเข้าไปเลยนะครับ พิมพ์ PES นะ สอง สองศูนย์สองหนึ่งนะครับ ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งสี่สองหนึ่งนะครับ กดค้นหา นี่ฮะ เราก็จะเจอเกมตัวนี้แล้วนะครับ แต่ผมจะไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ จะแค่ให้ดูเฉยๆนะครับ แล้วกดติดตั้งได้นะครับ ถ้าดาวน์โหลดให้เสร็จเนี่ยใช้เวลานานนะครับ ก็ประมาณนี้ เท่าที่ มีพี่เขาทดสอบแล้ว แล้วก็หลายๆคนทดสอบแล้วก็สามารถเล่นได้นะครับ ถ้ายังไงใครที่ใช้เครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI อยู่ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่สำหรับเกมนี้ผมแนะนำนะครับว่าควรเป็นสมาร์ทโฟนตัวกลางๆ หรือว่าตัวสูงๆ เพราะว่ามันกินสเปคค่อนข้างสูงสำหรับสมาร์ทโฟนตัวราคาเริ่มต้นอย่าง วาย ห้า พี วาย หก พี ตัวนี้นะครับ มันเป็น ซี พี ยู ตัวต่ำรวมถึงมันเป็นแบบ สามสิบสอง บิตด้วย บางทีเนี่ยมันไม่สามารถเล่นได้นะครับ มันไม่ได้เกิดจากตัวโปรแกรมตัวนี้ไม่สมบูรณ์ แต่ว่าแค่ตัวเกมอาจจะไม่รองรับตัวตัว ซี พี ยู สามสิบสอง บิตนั่นเองนะครับ ก็ลองดูเครื่องที่เป็นระดับกลางๆแล้วกัน อย่างพวก Nova เจ็ด ไอ Nova เจ็ด เอส อี Nova เจ็ด ห้า จี หรือว่าพวก วาย เจ็ด เอ ขึ้นไปอะไรประมาณนี้ครับ ตัวราคากลางๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องถูกเกินไป เพราะว่าถูกเกินไปสเปคเขาไม่ได้ทำมาเพื่อการเล่นเกมอยู่แล้ว แล้วก็ ซี พี ยู บางทีมันไม่รองรับเกมที่มีสเปคสูงๆด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถูกใจฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Love Gadget ผมไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ก่อนใคร แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่จะได้ทราบก่อนคนอื่นเลย คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ